สวัสดีครับเอเดนนะครับ วันนี้ก็จะมาแจก setting ที่มีคนขอเข้ามานะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ นี่นะครับ ปรับตามได้นะครับ ใครดูไม่ทันกดหยุดคลิปก่อนได้นะครับ ส่วน brightness นี้ปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับ ไม่ต้องปรับตามผมก็ได้ครับ กราฟิก ผมจะเล่นเป็นภาพ normal หมดนะครับ ปิดเงา Advanced Graphic นี่ครับ ภาพก็จะประมาณนี้นะครับ setting เป็น setting ที่ใช้อยู่ สำหรับใครที่อยากได้ภาพสวยกว่านี้เปิดเงาก็ได้นะครับ เปิดเงาได้นะครับ แต่เวลาผมเล่นผมจะปิดเงานะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากถ่ายรูปลง story แอคสาวนะครับ แบบว่าลงยังไงให้ภาพชัด เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ปรับเงาเป็น High นะครับ แล้วก็ปรับภาพเป็น สี่พันแปด นะครับ สำหรับใครปรับ สี่พันแปด แล้วหน่วงนะครับ ก็ลดมาได้นะครับ สองพันแปด หรือ สามพันสามร้อย สัก สามพันสามร้อย ก็ได้ครับ เนี่ยครับ ภาพมันก็จะชัดประมาณนี้แล้วครับ ใครมี ReShade ก็ใส่ ReShade ไปด้วยได้ก็ดีนะครับ ภาพสวย เวลาถ่ายรูปนะครับ แต่ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ถ่ายได้เหมือนกันครับ เอาไว้ลง story แอคสาวสาวกดใจให้แน่นอนครับ รอรอสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายครับ